อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้เป็นเช้าที่2ของการขับรถลงมาที่ Wellington แล้ว เมื่อคืนมาถึงบ้านพักก็ตอน4ทุ่มเกือบ5ทุ่มเลยมันมืด เลยไม่ได้ถ่ายบ้านให้ดูฮะ มันคือต้นอะไรวะ อันนี้เป็นวิวรอบๆบ้านพักนะครับ นี่มันมีต้นนี่ เป็นเกือบ100ต้นเลย
ไอ้ต้นนี้เขาเรียกต้นอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่มันเป็นลูกเขาเอาไปทำอะไรนะไอ้ลูก
ตอนนี้ 8:30แล้วครับ จะออกจากที่พักตอนประมาณเกือบ10โมงเหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็จะนอนพักนอนเล่นอาบน้ำเก็บของขึ้นรถกันก่อน แล้วเดี๋ยวไปหาเดินรอบๆบ้านกันถ่ายรูปกัน แล้วก็จะขับรถไป Wellington เมืองหลวงของนิวซีแลนด์ ไปแล้วครับ ออกจากที่พักแล้ว เดี๋ยวจะไปแมคโดนัลล์ไปกินข้าวเช้ากันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไป Wellington ถึงในเมือง Wellington แล้วครับกำลัง มาเดินเล่นกันก่อนที่จะได้เวลาเช็คอินบ้านพักเช็คอินได้บ่าย 2บ่าย 3ตอนนี้เพิ่งจะเที่ยงครึ่ง เลยพามาเดินดู Parliament ของประเทศนิวซีแลนด์นะครับ นี่ก็เดินมาถึงรัฐสภาของ Wellington แล้ว เดี๋ยวจะให้ดู Parliament นี้มีชื่อเรียกว่า Beehive ที่มันเรียกงั้นเพราะมันเหมือนรังผึ้งนะครับ เพราะการออกแบบและการสร้างของเขาเหมือนรังผึ้ง เขาก็เลยเรียกอย่างนั้น เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปดู ใกล้ๆ เคยมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ5 หรือ 6 ปีที่แล้วนี่แหละ อารมณ์เข้ากล้องต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า Wellington เป็นเมืองที่ลมแรงที่สุด หรือเป็นเมืองแห่งลมอ่ะ บางทีก็เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ครับ ว้าว ดูไกลๆก็เฉยๆ ดูใกล้ๆก็สวยดีนะ ผมไปอ่านป้ายมาเมื่อกี้ เขามีทัวร์ให้เข้าไปดูในรัฐสภาได้นะครับ แต่ไม่ได้เขียนราคาไว้ตรงข้างหน้า สงสัยต้องเข้าไปถามพนักงานอีกทีนึง แต่ว่า ดูข้างนอกนี่ก็สวยดีนะ แต่คิดว่าผู้ใหญ่คงไม่อยากเข้าไปหรอก ถ้าใครได้มา Wellington ก็ควรจะมาดู Parliament ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันสวยดี มาถ่ายรูปมาเดินเล่นตรงนี้กัน มานั่งรอผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่เขาเดินช้า ว่าจะเดินไปเล่นท่าเรือซะหน่อย ไปดูทะเล Wellington แต่วันนี้ลมไม่แรงมากนะ เดี๋ยวมันตึกบังอยู่นะ ถ้าเดินไปตรงท่าเรือน่าจะลมแรงอยู่ เล่นโชว์แล้วเนี่ย ไปแรงๆดิ ตกน้ำตู้ <laughs> ท่าเรือ Wellington ครับ เห็นไหมลมมาแล้วเนี่ย บิดก่อนบิดก่อน เข็นเข็นแล้วก็บิดเบาๆก่อน เข็นเข็นแล้วก็บิดเบาๆ เบาๆบิดเบาๆ มันต้องเข็นนิดนึงก่อนแล้วก็ค่อยๆบิด บิดซะจมเลยบิดซะสุดเลยนั่นน่ะ เออ ระวังน้ำฟิวลง คาเฟ่ฝรั่งคนเยอะมากวันอาทิตย์ เต็มร้านแน่นร้านเลยครับ ทั้งชั้นล่างทั้งชั้นบน วันนี้เหมือนมี All Black แข่งนะ เหมือน All Black จะแข่งที่ Wellington วันนี้ All Black แข่งเหรอเห็นคนใส่เสื้อทาหน้าเต็ม
All Black กับออสเตรเลีย
ที่เนี่ย
4 โมงเย็นใช่
ซื้อตั๋วดูวะ
ดูใน Sky Sport ไหม
<laughs> มันไม่เหมือนดูสดไง
ใช่เหรอ เคยไปดูสดไหม
ไม่เคย
ไม่เป็นไรไม่เคย
อันนี้มันแข่งเก็บแต้มเฉยๆเหรอ หรือแค่ friendly match นี่ All Black แข่งกับออสเตรเลียครับเพื่อนบ้านแข่งกัน แข่งที่ Wellington 4 โมงเย็นวันนี้แหละ ใน stadium ต้องซื้อบัตรเข้าไปดู แต่ว่าดูในทีวีเอาดีกว่าเพราะว่าไม่มีเวลาว่างไปดู คนเยอะมากมานั่งกินเบียร์สด มานั่งชิลกันวันอาทิตย์ ตอนนี้ทุกคนกำลังยืนรอทีม รักบี้ของประเทศนิวซีแลนด์นะครับ All Black ลงมาจากโรงแรมเนี่ย จะลงมาขึ้นรถบัสไปลงสนาม คนยืนรอก็เยอะพอสมควร ตำรวจก็เข้ามาป้องกันไว้อยู่ ในตอนนี้ก็ยืนรออยู่สักพักหนึ่งแล้ว ยังไม่ลงมาเลย ก็ยืนรอสักพักหนึ่งแล้วจะดูว่าตัวเขาจะใหญ่ขนาดไหนกล้ามจะใหญ่ขนาดไหนเหมือนในทีวีหรือเปล่านะ ก็ถือว่าโชคดีได้มาเห็นทีมรักบี้พอดีนะ
ไม่มีโอกาส
ทีมระดับประเทศเลย ระดับโลกเลย เพราะว่ามันได้ World Champ หลายปีแล้วนิวซีแลนด์เนี่ย อ๋อแน็กใส่ชุดดำอยู่เข้ากับทีมเขาอยู่นี่ All Black นี่ยืนรอมาประมาณ10 นาทีแล้ว10 กว่านาทียังไม่ลงมาเลย ยังไม่มีวี่แววว่าลงมาเลย
ต้องมีการ์ดลงมาก่อน การ์ดพวกอย่างเงี้ย
แต่ว่าคนก็เริ่มจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเลยนะดู ฝั่งนู้นก็มีคน ตำรวจมายืนคุมประมาณ5 นายตอนนี้ข้างหลังก็มีอีก1 นาย ตอนนี้เขาย้ายประตูออกของนักรักบี้นะเหมือนคนจะมุงเยอะเกินไปเขาเลยเปลี่ยนประตูออก Sorry ตอนนี้มีแต่คนวิ่งตามนักรักบี้นะครับ Sorry.
ตอนนี้มาดูนักรักบี้ คนมุงเยอะมากเลย
เขาขึ้นตรงไหน
ถือว่าโอกาสดีที่มา Wellington แล้วได้เจอพอดี ตอนนี้เหมือนจะลงมาจากโรงแรมแล้วนะครับ ไอ้หมวยอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลังนี้
ตอนนี้ยืนรออีก แป๊บหนึ่งน่าจะลงมาแล้วเพราะการ์ดมาคุมเยอะแล้ว มีรั้วมีราวรั้ว ราวรั้วไม่ให้เข้าในเขตที่เขาจะเดิน กระเป๋ามาแล้ว กระเป๋านักรักบี้มาแล้ว <laughs> ตื่นเต้นร้องผิดคน มาแล้วครับมาเริ่มมากันแล้ว
Yo lo grabé, yo lo grabé.
ไปแล้วครับ รถบัสก็จะออกไปที่ stadium ไปให้นักกีฬา warm up นะครับ Go for the win, boys! ได้มาเจอครั้งหนึ่งแล้วนะ เราก็แค่ยืนรอเขาครึ่งชั่วโมง ถือว่าเป็นโอกาสที่เราได้มา Wellington แล้วมาเจอพอดีก็เลย ยืนดูเขาแป๊บนึง ก็ถือว่าโชคดีในอีกมุมหนึ่งตอนนี้มานั่งรอผู้ใหญ่อยู่ในรถ ผู้ใหญ่เขาไปช้อปปิ้งกันอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะไป Pak'nSave กัน แล้วก็จะเข้าที่พักเลย ถึง Pak'nSave แล้วครับ มาซื้ออาหารเย็นสำหรับวันนี้ แล้วเดี๋ยวทำกับข้าว กินกันเย็นนี้แบบสบายๆ ถึงบ้านพักคืนที่2ของ Wellington แล้วครับ นี่คือบ้าน หลังที่2ที่เราเช่านะครับ ที่นี่เป็นบ้านเก่า ตรงนี้เป็นห้องรับแขก ก็โอเคอยู่นะ นี่ห้องนอนแรก นี่เป็นห้องนอนเดี่ยวของลูกสาวเขา นี่เป็นห้องนอนผม ผมนอนชั้นบนนี่ ไอ้หมวยนี่มันนอนชั้นล่าง <laughs> จะขยบทั้งคืน นี่เป็นห้องนอนแม่ ตัว แล้วก็ไปห้องครัว โอ้โหเปิดขวดแรกเลยนี่ นี่ก็ห้องครัว สวยดีนะบ้านหลังนี้ โอ้ไอ้จ้าเมาแล้วเหรอยกขวดเลยเนี่ย พรีเซนเตอร์ โอ้เชฟ ลงครัวครั้งแรก
ครับ ก็ประสบการณ์ครั้งแรกในการทำกุ้งล็อบสเตอร์
โอ้ครั้งแรกเลยเนี่ยที่แบบไปเที่ยวด้วยกันแล้วระวังเข้ามือไว้ ตบล่องแล้วมาอีกฝั่งนึง หมุนมา
One shot
ตบล่อง มีมันนะมีมัน
มีนิดหน่อย
นิดนึงนิดนึงไม่เยอะเท่าของตัวเล็ก
เดี๋ยวมันจะหมด
โอ้ตั้งแต่ไปเที่ยวด้วยกันนี่ครั้งแรกและลงครัว
กุ้งได้ยังครับน้ำเดือดไป30 นาทีแล้ว
โอ้ย
เชฟไม่เก่งเรื่องนี้
หัวผ่าไม่
เรื่องอะไร
ผ่าหมด
ผ่าลูก
เชฟเก่งแต่หอยกุ้งไม่ค่อยเก่ง แม่ทำอะไร อ๋อแม่ทำต้มยำ
กุ้งมังกร
อ๋อแม่จะทำแม่ทำต้มยำกุ้งมังกรนี่จะเอานี้ลงหม้อ
ทำอะไรเสียงลวกอ่ะ
ก็ใส่ต้มยำเลย
ใส่ไปเลยนะ
นี่อะไรแล้วกุ้งเนี้ยทำอะไรเนี่ย
กุ้งเล็กๆลงหม้อกุ้งมังกร
ทำอะไรกินเฉย แล้วป้าจิตทำอะไรครับผม
กิน
กำลังเมากินไวน์
กินไวน์
ฉันกินไวน์จ้ะ
ก็เดี๋ยว คืนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนแล้ว ทำกับข้าวกินกัน
เอานี่เอา
เราบางเด็กอ่ะเช่าแล้ว ชอบมีปาร์ตี้อะไรแบบเนี้ยของพังอะไรแบบเนี้ย
แซลมอนก็มา
จิ้มคนละอย่างชนกันหน่อยนะ
พิธีกรพิธีกร
พิธีกร
พิธีกรชนกันชน
กินหอยวันนี้
วันนี้
แซลมอน
เอามา โอเค
อันนี้
เอาได้ยังไงยังไม่ครบคนเลย
อันนี้หอย
โอ้สุดยอด
เอาจะมากินปลาให้กินหอย
คืนนี้ต้องมีคนเมาแน่นอน
เอาวันนี้เขาอยากเมาเนาะ
เมื่อวานไม่ได้กินเนาะ
วันนี้ไม่ได้กิน
นี่
กุ้งมังกรค่ะ
กุ้งมังกร เก็บมาสดๆเลยจากเมื่อวาน
แม่ไม่มีช้อน
ไม่เป็นไรลงมาเลยไม่ต้องคนเดี๋ยวมันคาว ปล่อยให้มันสุกก่อนนิดนึงแล้วค่อยมาเปิดฝาดู
มีฝาด้วยเหรอนายหาฝาวันนี้
ฝาไหมนี่ฉันจะเอาอ่ะ แม่ลงครัวไม่ต้องห่วงครับผม ใช้ทุกคน
นั่นไง นี่
เอากุ้งไปเสิร์ฟ
ต่อด้วยกุ้งเล็ก
กุ้งขาว
เจ้าเก็บ ไม่จะล้างใส่ก่อน
อันนี้ทำอะไรเอาไปเสิร์ฟเลยเหรอ
เปล่าลงหม้อ
อ๋อลงด้วยกันเหรอ ทำไมไม่
กำลังเด้ง อันนี้
แล้วส้มตำนี่ใครจะตำเนี่ย
แม่
แม่อีกแล้ว
นี่แม่คุกให้
คนอย่างเดียว เชฟทำส้มตำเป็นป่ะ
บัว
พอแล้วเนาะ
ปลาร้าใครเนี่ยของป้าจิตอ่ะ
ของแม่
นี่ไม้พี่ลมพร
ของพี่ไม้วันนี้ของพี่ไม้
โอ้ต้องอย่างนี้ต้อง โฆษณาต้องเข้าแล้วแหละถ้าลงยูทูบ
อันนี้ของพี่ไม้
น้ำปลาร้าพี่ไม้พี่ลมพรนะครับผม มาไกลถึงนิวซีแลนด์
ขาดมะเขือเทศ
ไม่ได้ซื้อมาหรอ
ซื้อมาเอง เปิดแล้วยัง มะเขือเทศมะนาว
ลองขึ้นเตียงก่อนฮะ ว่าเตียงมันแข็งแรงพอสำหรับผมจะนอนคืนนี้หรือเปล่า โอ้ สูงอยู่นะ โอเค โยกโยกเลย น่าจะนอนได้ เมื่อยมาก วันนี้เมื่อยมากๆ คืนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คงเหมือนเดิมก็จะทำกับข้าวกินกันกินหอยดำกินกุ้งมังกรกินแซลมอน อะไรที่ซื้อกันมา แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะตื่นไปทำพาสปอร์ตกันแต่เช้าตั้งแต่9 โมงยันเที่ยงยันบ่ายนั่นแหละเสร็จแล้วก็จะยิงยาวกลับโอ๊กแลนด์เลย ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของผมอีกแล้วนะครับอาจจะไม่มีสาระไม่มีอะไรมากไม่ตื่นเต้นไม่หวือหวาไม่ค่อยน่าติดตามแต่ถ้าใครดูก็ขอบคุณมาก เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป ขอบคุณสำหรับการรับชม บ๊ายบาย
Now, whoa, oh, the silence is way too loud. Yeah. 'Cause